กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆครับเอามาฝากพี่ๆ FC นะครับเป็นราคาพิเศษโปรโมชั่นเป็นพระชุดติดรางวัลนะครับพระชุดติดรางวัลนะครับผมรางวัลที่1เนี่ยผมจะเอา 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทส่วนที่เป็นรางวัลที่2ที่3ที่4ก็พิเศษนะครับเอาองค์ละพันนะครับองค์ละ 1,000 นะครับถือว่าเป็นคืนกำไรให้ลูกค้านะครับคืนกำไรให้ลูกค้าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ 0647561169 นะครับ ก่อนจะไปชมรายการพระโปรโมชั่นพระงานประกวดมาชมนี่ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นพระกู่สนิมแดงนะครับเป็นพระกู่สนิมแดงนะครับ นี่ฮะ เป็นเชียงแสนนะครับศิลปะเชียงแสน องค์ใหญ่ๆเลยนะครับองค์ใหญ่ๆเป็นสนิมแดงนะครับเกิดพี่ๆท่านใดชอบเก็บสะสมได้นะครับมีสององค์นะครับเอาองค์ละ 1,500 บาทนะครับนี่จะมีองค์ใหญ่ นะครับจะมีองค์ใหญ่กับมีองค์แบบตัดฐานตัดปีกนะครับ สวยสวยนะครับนี่สวยมากเลยนะครับ เอาองค์ละ 1,500 แล้วกันนะครับมีอยู่2องค์นะครับเป็นพระกู่เชียงแสนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับใครไวใครได้เลยนะครับพี่ๆนะครับใครไวใครได้ นะครับอันนี้เป็นพระชุดงานประกวดที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับเมื่อวันที่3ที่4ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ให้ราคาพิเศษโปรโมชั่นนะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านใดชอบ นะครับผมรางวัลที่2ที่3ที่4นี่เอาองค์ละ 1,000 บาท นะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับไปประกาศรอนะครับประมาณ30วันนะครับเดี๋ยวผมส่งตามไปอันนี้องค์ที่1เป็นพระสมเด็จครับ องค์ที่1เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ 1,000 บาทนะครับ ได้รางวัลที่4นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับผม ได้รางวัลที่4เหมือนกันนะครับเป็นพระรอดนะครับองค์นี้เป็นพระรอดนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับองค์ที่เป็นพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ1,000 บาทนะครับองค์ที่2นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ได้รางวัลที่2บางขุนพรหมเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ 1,000 บาทครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระผงสุพรรณนะครับนะครับพระผงสุพรรณ นี่ครับพระผงสุพรรณนะครับ เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับพิมพ์หน้าแก่ นะครับองค์นี้ก็เอา 1,000 บาทนะครับ เข้าชุดเบญจภาคีได้เลยนะครับต่อไปเป็น พระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับ อันนี้ได้รางวัลที่4นะครับ ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้อันนี้รางวัลที่4นะครับ 1,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับ รายการต่อไปจะ นี่ครับ พิมพ์7ชั้นครับองค์นี้ได้รางวัลที่3นะครับองค์นี้ได้รางวัลที่3นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ ที่2ที่3ที่4นะครับเอาองค์ละ 1,000 อันนี้เป็นนางพญาพิมพ์สังกตินะครับ เนื้อแดงๆนะครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้ได้รางวัลที่2นะครับ อันนี้ได้รางวัลที่2นะครับ 1,000 บาท ต่อไปเป็นพระ ท่ากระดานนะครับนี่ครับพระท่ากระดานสนิมแดงนะครับอันนี้ได้รางวัลที่2นะครับได้รางวัลที่2องค์นี้เอา 1,000 องค์นี้มีใบแล้วนะครับ องค์นี้มีใบนะครับพร้อมใบประกาศนะครับ งานประกวดที่ พิษณุโลกเหมือนกันนะครับ อันนี้รางวัลที่2นะครับเอา 1,000 บาทอันนี้มีใบนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับต่อไปมาดูรางวัลที่1นะครับรางวัลที่1นะให้ราคาพิเศษนะครับ องค์นี้ก็มีใบประกาศแล้วนะครับนี่ครับพระหูยานลพบุรีนะครับ พายกันขึ้นสวยๆเลยนะครับอันนี้เอา 1,500 นะครับ อันนี้มีใบประกาศนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ท่ามากุวัดท่ามาไฟ องค์นี้เนื้อสำริดเงินครับมีใบประกาศครับมีใบประกาศ นะครับส่งพร้อมใบเลยองค์นี้นะครับสำริดเงินนะครับ เอา 1,500 บาทนะครับ รางวัลที่1เอา 1,500 บาท นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปองค์ต่อไปจะเป็น นี่ครับวัดท่ามาไฟองค์นี้เป็นสำริดสนิมเขียวนะครับสำริดสนิมเขียวนะครับองค์นี้ก็ 1,500 บาทนะครับง่ายๆ 1,500 บาทมีใบนะครับมีใบ ต่อไปนะครับต่อไปมาดูรางวัลที่1นะครับ อันนี้ใบประกาศรอนะครับเพราะเพิ่งประกวดนะครับอันนี้รางวัลที่1หลวงพ่อไปนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับองค์นี้ องค์นี้ก็ 1,500 บาทนะครับรางวัลที่1นะครับต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็น นี่ครับ ชินราชใบเสมานะครับเป็นสนิมแดงครับผม 1,500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรง นะครับองค์นี้นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ เนื้อสวยนะครับแห้งสวยเลย 1,500 บาท นะครับรายการต่อไปเป็น พระผงสุพรรณองค์นี้เนื้อย่นแห้งเก่าดีนะครับ เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับไป 1,500 บาทแล้วกันนะครับ ใบประกาศส่งตามไปทีหลังนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมองค์นี้พิมพ์นิยมครับ 1,500 บาท นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไป พระทุกกอนะครับองค์นี้พระทุกกอครับเป็นพิมพ์กลางนะครับ พระทุกกอพิมพ์กลางนะครับอันนี้รางวัลที่1นะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นพิมพ์เทวดานะครับ องค์นี้มีใบนะครับ องค์นี้ได้ใบประกาศมาแล้วนะครับ 1,500 บาทนะครับ ไปไวหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นพระหลวงพ่อปานครับ พิมพ์ขี่ครุฑครับ ขี่ครุฑยันแถวนะครับ อันนี้ก็ 1,500 บาท ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นพระยอดขุนพลนะครับเป็นขุนไกรนะครับสุสานเจ้านี้ได้รางวัลที่1องค์นี้ก็1,500พอนะครับปกติเปิดหลายบาท <coughs> ต่อไปนะครับ จะเป็นพระปทุมมาศองค์นี้เลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินขอ 2,000 นะ เลี่ยมเงินขอ 2,000 นะครับ ได้รางวัลที่1นะครับ ต่อไปรางวัลที่1อีกองค์ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ อันนี้รางวัลที่1เลี่ยมเงินนะครับ นี่ครับผมรางวัลที่1เลี่ยมเงินนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0647561169 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ